ถั่วฝักยาวครับ เจ้าผักยาวๆเรียวๆสีเขียวสดนี้ อาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ความกรุบกรอบนั้น ถั่วฝักยาวซ่อนขุมทรัพย์ทางสุขภาพไว้มากมายเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับ พวกเราคุ้นเคยกับการใช้ถั่วฝักยาวในเมนูส้มตำ ผัดพริกแกง หรือใส่ในแกงเผ็ดเพื่อเพิ่มเนื้อสัมผัสใช่ไหมครับ แต่วันนี้ Food to Lover จะพาไปเปิดมุมมองใหม่ของ สาม สรรพคุณสุดว้าวของถั่วฝักยาวที่ดีต่อสุขภาพของเรา แบบที่คุณผู้ชมอาจจะว้าว ถ้าพร้อมที่จะรู้จักถั่วฝักยาวในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นแล้ว ตามมารับชมกันได้เลยครับ ข้อแรก ช่วยควบคุมระดับน้ำตาล เพื่อนแท้คนเป็นเบาหวานสำหรับใครที่กังวลเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด หรือผู้ป่วยเบาหวาน ต้องหันมามองถั่วฝักยาวเลยครับ เพราะถั่วฝักยาวมีใยอาหารไฟเบอร์ สูงและมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราทานถั่วฝักยาว ร่างกายจะดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆ ทำให้ระดับน้ำตาลไม่พุ่งสูงปรี๊ดหลังมื้ออาหาร และยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ คุณผู้ชมลองเพิ่มถั่วฝักยาวในมื้ออาหารดูนะครับ ดีต่อสุขภาพแน่นอนครับผม ข้อที่สอง กระดูกแข็งแรงด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส ใครอยากมีกระดูกและฟันที่แข็งแรง ห่างไกลจากภาวะกระดูกพรุน ถั่วฝักยาวเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยครับ แม้จะไม่ได้มีปริมาณสูงเท่าผลิตภัณฑ์จากนม แต่ถั่วฝักยาวก็เป็นแหล่งของแคลเซียมและฟอสฟอรัส ที่สำคัญต่อการสร้างและบำรุงรักษากระดูกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีวิตามินเค ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยครับ กินถั่วฝักยาวเป็นประจำ ก็เหมือนได้บำรุงกระดูกแบบธรรมชาติไปในตัวนะครับ สายเจต้องไปหามารับประทานกันแล้วนะครับ ข้อที่สาม ไฟเบอร์สูง ดีต่อระบบขับถ่าย คล้ายกับผักหลายชนิด ถั่วฝักยาวเป็นผักที่มีใยอาหารสูงมากครับ ใยอาหารเหล่านี้เป็นพระเอกในการช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันจะช่วยเพิ่มปริมาณกากใยในลำไส้ทำให้อุจจาระนุ่มขึ้น และเคลื่อนตัวผ่านลำไส้ได้ง่ายขึ้น ช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยครับ นอกจากนี้ใยอาหารยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคลำไส้ต่างๆได้อีกด้วยนะครับ กินถั่วฝักยาวเป็นประจำ สบายท้องแน่นอน เห็นไหมครับว่าเจ้าถั่วฝักยาวที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายจริงๆครับ ทั้งช่วยควบคุมน้ำตาล บำรุงกระดูกและดีต่อระบบขับถ่าย พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมได้รู้จักถั่วฝักยาวในมุมที่ลึกซึ้งขึ้น และอยากเพิ่มผักชนิดนี้ลงในมื้ออาหารเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับทุกคนที่ใส่ใจสุขภาพ และรักการกินผักนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้จากเราช่อง Food to Lover ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆมาให้ชมกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ